สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ พบกับพี่นายอีกแล้วเนาะ ฝนตกหนักมากเลยค่ะ ตกตั้งแต่เช้าเพิ่งจะหยุดนะ พอฝนตกหยุดปั๊บพี่นาก็ออกมาข้างนอกเลยค่ะ เดี๋ยวเราไป ดูบรรยากาศ ฟ้าหลังฝนกันเนาะนี่ดูโอ้โห ตกแบบว่า ถล่มทลายเลยค่ะ นกคุยกันไม่หยุดเลย คุยอะไรกันนะลูก ตะกี้ฝนตกหนักมากเลยยาย หนูกลัวฝนมากเลย โอ้โห ตกอะไรขนาดนี้เนี่ย เนี่ยพี่นาเปิดถังน้ำไว้เนาะเนี่ย เปิดถังน้ำไว้เนี่ย น้ำเต็มตุ่มเลย ตกหนักมาก เดี๋ยวไปดูสระน้อยของพี่นาดิได้น้ำขนาดไหน นี่น้ำฝนนะคะ เนี่ย นี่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 น้ำฝนล้วนๆเลยค่ะดู ดูดูดูนี่น้ำฝนทั้งนั้นเลยนะ น้ำฝนลงสระผักบุ้งค่ะ ชุ่มฉ่ำจริงๆเลยอ่ะ โอ้โอ้โอ้เสียงชาวนาไถนากันลืมเลยค่ะ โอ้โหผึ้งก็ยังไม่ไปไหนเลย รังใหญ่มากๆเลยนะนี่ดูดู โอ้โห ตกดีจังเลยค่ะ ต้นไม้โอ้โหพลิกใบลู่เลยนะ ไหวไหมลูกไหวไหมโอ้โห ใบลู่เลยค่ะนั่นนกกระทาบอกไหวนะ ไหวใช่ไหมลูก นี่ให้ดูสะพานน้อยของพี่นาเนาะ สะพานน้อยริมสระนะคะเด็กโอ้โหน้ำเต็มเลยนี่ โอ่งน้ำเต็มเลย นี่โอ้โหน้ำเต็มสระเลยค่ะอันนี้น้ำฝนล้วนๆนะคะ อันนี้พี่นาทำสระไว้แบบว่ารองรับน้ำฝนเลยนะคะเนี่ย โอ้ย ไม่ต้องร้องลูก ร้องทำไมอะลูก นี่โอ้โหดอกแก้ว ชุ่มฉ่ำดีจังค่ะ อุ้ยสวยจังเลย สวยจังเลยนกกระทาขันใหญ่เลยนี่ เฮ้ยชุ่มฉ่ำจังเดี๋ยวไปดูในไร่กันดีกว่า หนาวไหมอะ หนาวไหมโอนติน โอนตินหนาวไหมลูกหืม หนาวไหมลูก พี่นาจะให้ดูเนาะ ฝนตกแล้วก็มะละกอเขาก็ขึ้นเต็มไปหมดพี่นาก็เลยเอามาปลูกเนาะ เอามาปลูกเด่นๆนะคะเนี่ยมะกอนะมะละกอแล้วก็มีลำไยนะคะ ลำไยลองกองนะคะ ปลูกอย่างทีเลยนะ <laughs> กระท้อนนะคะ <laughs> ที่มันว่างตรงนี้พอดีเนาะ เดี๋ยวพี่นาจะให้ดูเถาอะไรนะใหญ่มากๆเลย ค่ะนี่พี่นามาให้ดูเถาไม้ชนิดหนึ่งนะคะนี่ก็ได้แก่เถาหนังเขาคันนะคะเถาหนังเขาคันนะที่แบบว่าลูกเขาอะ กินได้นะคะกินได้เนาะพี่นาเคยทำคลิปไปครั้งหนึ่งแล้วเนาะ เดี๋ยวพี่นาจะแปะลิงก์ให้ดูนะคะว่าสรรพคุณของเขาเป็นยังไงบ้างเนาะมันอยู่ในสมุนไพรบ้านสวนฟาร์มนะเนี่ยเขาเลื้อยขึ้น ขึ้นต้นมะขามค่ะนี่ เลื้อยขึ้นไปอยู่บนต้นมะขามนะ อยู่หลังเล้าไก่ค่ะ ไก่ก็ก๊กเก๊กก๊กเก๊กใหญ่เลย อันนี้ก็เป็นย่านางนะคะเนี่ยดูดิเถาใหญ่มากๆเนาะ เนี่ยอันนี้มาเลือดหมูนะคะ เนี่ยโอ้โห เถาใหญ่จริงๆเนี่ยโอ้โห ฝนตกค่ะ ตกอีกแล้ว โอ้ยลงเม็ดอีกแล้วเหรอเนี่ย อันนี้ก็เป็นเถา ไม้ต่างๆอะค่ะ ก็เลื้อยกันขึ้นต้นมะขามอย่างเงี้ยพี่นาชอบอ่ะมันได้ความรู้สึกว่าเหมือนอยู่ในป่า โอ้โหน้ำเต็มสระเลยลูก น้ำเต็มสระเลยเล่นน้ำกันใหญ่เลยค่ะ โน่นเป็นเล่นแล้วไปนั่งไซขนอยู่นั่นอันนี้พอมันเป็นสระดินใช่ไหมพอฝนตกนะพวก ไส้เดือนก็จะออกเยอะแยะเลยนะคะ เป็ดก็ชอบกันใหญ่นะแต่ก่อนนะพี่นามีเป็ดไทยเยอะเนาะโอ้โหเป็ดไทยก็หากินเก่งอะอย่างเงี้ยเขาไซส์แบบว่าโอ้โหสุดใจเลยค่ะแต่เป็ดบาร์บารี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะเพราะว่าเขารักความสะอาดเนาะ ให้ดูบรรยากาศนะคะ ฝนตกใหม่ๆแบบนี้นะคะเนี่ย ชุ่มฉ่ำจริงๆค่ะตกหนักหนักจริงๆค่ะ หนักมากอ่ะโอ้โห บ้านพี่นาด้านหน้าจะเป็นพื้นที่ลุ่มนะคะน้ำต่ำกว่าถนนนะคะน้ำก็จะมาไหลรวมกันต้องคอยสูบน้ำทิ้งนะคะ สูบไปหลังไร่นู้นนะคะ ไม่งั้นนะท่วมเลยค่ะเพราะว่าเราสร้างบ้านก่อนเขาเนาะก็ต่ำกว่าถนนนะคะแต่ว่าช่วงที่ทำฟาร์มเนี่ยช่วงกลางฟาร์มเนี่ยจะน้ำจะไม่มาถึงนะคะ ดูนี่โอ้โห ตกดีจริงๆเลยค่ะ ต้นไม้ได้น้ำสวยงามมากเลยค่ะ ดีเลยพอดีพอดีเลยเมื่อวานพี่นาก็ย้ายข่านะคะ ขยายข่าเหลือง ข่าเหลืองข่าแดงออกมานะเพราะว่ากอมันใหญ่แล้วเนาะโหได้น้ำเข้าไปอีกแม่พอดิบพอดีกันจริงๆเลย ชอบมากเลยค่ะ กระชายก็สวยงามเลยค่ะได้น้ำเข้าเนาะ พี่นาชอบน้ำนะเดี๋ยวถ่ายน้ำหน่อยนะคะ สดชื่นอะ ชุ่มฉ่ำจริงๆเสียงรถไถนานะคะได้ยินเสียงรถไหม เสียงของรถไถนานะคะเขาไถนาเขาทำนากันแล้วชาวนาดีใจมากเลยฝนตกแล้ว มหกานีได้ฝนค่ะโอ้โห โตใหญ่เลยค่ะ โตไวเลย ได้ยินเสียงรถเนาะ <laughs> ตกน้ำขังเลยนะคะเนี่ย <laughs> ตกน้ำขังเลย ชุ่มฉ่ำมากเลย จะบอกว่า พี่นาตัดผมแล้วนะคะตัดผมเองนะครับจากผมที่ยาวมากๆอ่ะยาวยาวจนโอ้โห ยาวเกินไปแล้วอะค่ะ พี่นาก็เลยตัดผมเองนะคะนี่ ตัดแล้วก็พี่นาก็เอามาไว้ในเนี้ยเขาบอกเอาไว้ตามต้นไม้อะไรเนี้ยจะร่มเย็นใช่ไหมเนี่ยดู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 อันนั้นคือผมพี่นานั่นน่ะ <laughs> ผมตัวเองนั่นเนี่ยเยอะมากอ่ะ เป็นคนที่ผมหนามากเลยเยอะมากเลย เนี่ยอันเนี้ยเนี่ยพี่นาตัดผมเองนะจากผมสั้นๆจากผมยาวแบบว่า ยาวเกินพิกัดไปแล้วนะพี่นาก็ตัดตอนนี้เหลือไม่เท่าไหร่แล้วค่ะเหลือสั้นเลยนะคะเนี่ย ก็เอามาไว้ในกอไผ่นะคะ มันเป็นเคล็ดลับนะคะของคนโบราณบอกว่า เวลาเราตัดผมอะเราเอามาไว้ตามต้นไม้เนี่ย มันจะให้ความรู้สึกร่มเย็นกับตัวเองนะคะ เนี่ยพี่นาก็เอามาไว้ที่กอไผ่นะคะ เดี๋ยวถ้าพี่นาไลฟ์สดนะพี่ๆน้องจะเห็นว่าพี่นาผมสั้นแล้วนะคะไม่ผมยาวแล้วอะ ไม่เสียดายหรอกค่ะแป๊บเดียวผมพี่นาเป็นคนที่ผมยาวไวมาก ชุ่มฉ่ำมากเลยเนาะ ให้ดูบรรยากาศฝนจริงๆหลังฝนฟ้าหลังฝนนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อเนาะ เอาประกาศอะไรอีกอะพ่อคุณเอ้ยมาประกาศอะไรตอนนี้เนี่ยได้ยินไหม นี่ กระเจียว กระเจียวได้ฝนเขาสวยมากเลยนะคะ สวยเนาะ โอ้ยสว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 ย ให้ดูต้นไม้นะคะชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำนะคะ โน่นบาหลีนะคะบาหลี บาหลีตายเข้าไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะบาหลี โอ้โหเสียงรถไถนาดังมาก บัวบกโขดนะคะแตกยอดกันเต็มเลยค่ะ อันนี้ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะแคตัสของพี่นา เดี๋ยวให้ดูบัวบกโขดนะคะ สดชื่นมากเลยค่ะตกมาอีกแล้วไม่ได้เอาหมวกมาด้วยเดี๋ยวพี่นาคงจะต้องหนีแล้วค่ะ ฝนตกมาอีกรอบแล้วเนาะไม่ได้ใส่หมวกด้วยนะคะเดี๋ยวนะเดี๋ยวให้ดูบัวบกโขดนะคะนี่บัวบกโขดของพี่นานะแตกยอดแล้วนะนี่ อันนี้ต้นเขาเนี่ย หัวใหญ่ๆเนี่ย หัวของเขานะนี่แตกแล้วค่ะแตกแล้วแล้วต้นนี้ดูนะต้นนี้ต้นใหญ่มากเลยใช่ไหมเนี่ย หัวใหญ่มากอย่างนี้เลยนะนี่แตกยอดแล้วค่ะ แตกยอดแล้วนะ แต่ที่เขาอยู่ในไร่ในสวนก็สวยงามนะคะ สองอันนี้ยังไม่แตกนะคะอันนี้แตกยอดแล้วเนี่ย แตกยอดสวยเลยเนี่ย นี่ สวยเนาะ มาหลังบ้านนี่ได้กลิ่นไอของ วิถีชีวิตชาวนาเลยค่ะ เสียงคนทำนานะแล้วก็เสียงนกกระแตแต้แวดนะคะดังมา แว่วๆนะคะแต่ ไม่ใช่งัวชื่อควายเหมือนสมัยก่อนแล้วเนาะเป็นรถไถแล้วเนาะ ก็เสียงจะดังหน่อยแต่ชอบเสียงนกกระแตแต้แวดมากเลยค่ะ อันนี้มะขามหวานนะคะพอได้ฝนก็แตกยอดอ่อนนะคะ พี่นาปลูกมะขามหวานไว้หลายต้นเหมือนกันนะ จ้ะ ก็ พาชมเท่านี้เนาะฟ้าหลังฝนเนาะ มาชมบรรยากาศนะคะพอดีลงเม็ดมิบๆมาอีกแล้วเนาะพี่นาไม่ได้ใส่หมวกด้วย เดี๋ยวไข้หวัดถามหาเนาะจ้ะ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ